วิดีโอที่เราถ่ายมานะครับ แล้วมีการสั่นนะครับ เราแก้ไขได้ด้วยแอปนี้ครับ ให้เราไปที่แอปนี้เลยครับ CapCut ครับ จิ้มเข้าไปที่ CapCut เริ่มโปรเจกต์ใหม่เลยครับคลิกบวกเข้าไป แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราจะนำมาทำนะครับ ผมเลือกตัวนี้ก็แล้วกัน ไก่กุ๊กกุ๊ก แล้วก็คลิกคำว่าเพิ่มเข้าไปจิ้มเข้าไป อ่า ลองเพลย์ดูครับ มีการสั่นๆนิดๆนะครับ เราจะแก้ได้ตรงนี้ครับ จิ้มไปที่คลิปของเรานะครับ แล้วเลื่อนเครื่องมือด้านล่างนะครับ เลื่อนมาหาเครื่องมือตัวนี้ครับ ตัวที่เขียนว่าลดการสั่นไหวครับ จิ้มเข้าไป ตัวลดการสั่นไหวก็จะมีให้เราเลือกแบบ crop น้อยที่สุดนี่นะครับ แบบที่แนะนำคือระดับกลางๆนะครับ แล้วก็แบบนิ่มสุดๆ นี่แบบนิ่มสุดๆ เราก็แบบแบบนิ่มสุดๆไปเลยครับ จิ้มถูกเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ ลองเพลย์ดู จึงจึงจึงโอ้โห ได้แล้วครับ นี่เขาจะมีลายน้ำอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ลายน้ำ CapCut เราสามารถลบได้นะครับ จิ้มที่ลายน้ำแล้วก็ลบ นี่เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ส่งออกวิดีโอไปเลยครับ จิ้มที่ด้านบนขวาครับ ลูกศรด้านบนเนี่ย จิ้มเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับ การตั้งค่าถ่ายวิดีโอนะครับ เราต้องตั้งค่าที่ หกสิบ เฟรม per sec สี่ เค นะครับ ขอให้มีความสุขกับการถ่ายทำ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกันเยอะๆนะครับ